ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวลองเรียกดู ท่าน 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 ว้าว อ๋อได้ยินแล้วนะครับคนออกมา
เดี๋ยวผมยังว่าไป
อ๋อมาคนเดียวครับผม ปั่นจักรยานมา
ดูบรรยากาศ
แซกไปไหนอ่ะ
แจ็คเขาไป ในนู่น
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเตรียมของแล้วก็เดินไปกันเราเอารถจอดไปนี่นะครับ
เดินเขาแล้ว
วันนี้เรามีไกด์นำทางนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวไป โอ้
แต่ที่ว่าหอยตีนใส่ข้าวปลาปลาข้าว
อ๋อ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนกเป็ดหมดนะ
เอ้ยนกนุ่น
ถ้าลุยน้ำไปจะได้บรรยากาศงามนี่ข้างบนมันจะเป็นแบบ ที่แคมปิ้งเป็นหินในย่อยออกมานะ
อืม
หลังจากที่ลงมาถึงทางลงไปหาหมายแล้วเนี่ย ผมก็ต้องผิดหวังเพราะว่า ทางลงบริเวณเนี้ยน้ำขึ้นสูงมาก แล้วก็ไม่สามารถเดินลงไปได้ ผมก็เลยตัดสินใจ ตีเลาะฝั่งตรงที่น้ำไม่ไหล เผื่อว่าจะมีปลาช่อนแอบซุ่มอยู่ บริเวณริมฝั่งเนี่ย ค่อนข้างรกครับแล้วก็น้ำก็เยอะ ผมก็พยายามตีสุ่มลงไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อจะเจอตัว พอมาถึงบริเวณหินนี้ ผมก็เลยตัดสินใจตีลองดูอยู่ สองสาม ไม้นะครับ เพราะเดิน เพราะตรงเนี้ย หลังจากตรงเนี้ยไปคือมันเดินริมฝั่งไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเดินมาถึงตรงนี้แหละ น้ำค่อนข้างเยอะ ปกติ คนที่เขาลงมาเนี่ย เขาจะเดินลงในในคลองในห้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ย หลังจากพายุเข้า น้ำก็เยอะขึ้น ทำให้ไม่สามารถลงไปได้ ผมก็ลองตีลองตีดูอยู่สักพัก ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนว่า อยากข้ามไปดูตรง เพื่อนบอกนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็เลยตัดสินใจกัน เดินข้ามเขาลูกนี้ เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ลงได้ไหมนะ เนี่ย
ผมเคยมาตั้งเทื่อได้หนิเทื่อแรกได้หนิ
ถ้าคุณครั้งแรกผมก็ยิ่งครั้งแรก <laughs> เออนี่นี่ถนนหนทางนี่
ลงนู่นดีกว่าเนาะมันมีหมองจับ
เป็นตะไปได้ปะ
ได้ ป่าที่เจ้าที่
นี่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 เออแอบแอบไปพี่ก็ได้ โอ้วันนี้เรามา ลุยจริงๆนะครับ
อยู่ในนี้ตัวไล่กระต่ายกระบังแต่
โอ้
มันบ่แม่นน่ะอันนี้เนาะมันหญ้าบ่หลายแบบนี้นะ
รอยหมูป่า โอ้มีคนเขามาอยู่เนี่ยเบิ่งอ่ะ อีหลีมีคนเขามาอยู่
แต่พอมาถึงพอข้ามมาแล้ว อุปสรรคใหญ่หลวงก็เจอก่อนเลยคือป่านะครับ รอบข้างๆตรงเนี้ยเป็นป่าไปหมดเลย เราก็ได้แต่เดินเลาะเลาะเลาะฝั่งไปเรื่อยๆ เลาะตีนภูเขานะครับ เผื่อว่าจะมีช่องทางที่ลง เดินไปเรื่อยๆจนถึง อ่า มันจะมี ที่โล่งๆนะครับ ผมก็คิดว่าในใจว่า เออ คงน่าจะถึงแล้วแหละ เพราะได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างหน้า แต่ที่ไหนได้ ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้คือเพิ่งจุดเริ่มต้นของการบุกป่านั่นเอง นะครับ พอมาถึงตรงนี้ ก็นึกว่าจะถึงแล้ว แต่ ก็เลยตัดสินใจกันว่าเพื่อนตัดสินใจว่า จะเป็นคนบุกนำทางให้นะครับ เพื่อทะลุไปถึง อ่าอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นพื้นที่โล่งๆตรงนู้น ที่เขาเคยมาตกปลาตรงนั้นนะครับ
ตอนนี้เราเลาะห้วยมานะครับป้าด แม่ง
กำลังหลับไหลเราโอ้
น่ามีตัวชิบหายเลย
ยอดอีเนาะ
ฮะ
บิ๊กยังว่าเป็นตะย่านเด้อนี่เดี๋ยวนะ เป็นตะย่านครับอะไร ไปดูทางให้เราเออล่วงเราล่ะถึงเวลาแล้วนี่นี่แหละของที่กูทักมาน่ะ
โอ้นี่ไกด์บอกว่าถึงแล้วครับบัดนี้ ไป บอกว่าถึงแล้ว
คุ้มค่าเสียจำนางอยู่ดิ ลองกินได้ป่า แต่ไม่รู้เรื่องเวลามันกินเด้อ
แมนอยู่
แต่มากลางเต้นมันอยู่นี่ตัวแต่ว่าน้ำเนาะ น้ำมันลงเลยหัวหญ้าไปเนาะ ยอดว่ะ
โอ้
เดี๋ยวค่อยขึ้นไปมองเขานี่ก็โดดน้ำอยู่มองนั่นแหละ
โอ้โล่งเลยฮะมาถึงแล้วนี่
จะตีรอดมองนี่อ่ะแต่บ่รู้เนี่ยปอมันเป็นยังไงเด้อ
พูดเลย
พอมาถึงแล้วเนี่ยก็พบว่าปริมาณน้ำนั้นเยอะมากๆผมก็เลยเดินหาตีตามช่องตรงที่น้ำ ค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะครับไม่ไม่ไม่กระเพื่อมแรง
ได้ปะ
ก็ตีเลาะไปเรื่อยๆอยู่
อืม
สักพักครับพยายามหาที่น้ำนิ่งๆเผื่อจะมีตัวปลาช่อนซ่อนอยู่ ครับ
เรือพวกซื้อมากิน เนี่ยย่างกันเนี่ยเตาย่าง
โอ้
แต่ว่าไอ้ไอ้บอลลูนที่ไอ้พาผมไว้นั่นนะไว้กันอยู่ ไอ้ที่ว่า เอาใส่ลมอะไรกะ
วันไปน้ำน้ำหรอบ่
อ๋อยังอยู่
อ๋อ
แต่บ่ได้พากันมาทางเจ้าคุณจะพากันลุยน้ำมาแป๊บเดียวเนาะ ว่าน้ำหลากมาเนาะต้นมงต้นไม้มันมาหลายแต่ก่อนมันโล่งทรายขาวปิ้งอะไรบริดำแบบนี้เลย
แมน
เป็นน้ำฤดูมันมั้งฮะคือทางฝั่งโน้นน่ะเนาะ
แมนครับ
นี่แหละแหล่งปลาน่ะ
ผมก็พยายามหาหย่อนตามช่องนะครับที่มี ตรงนี้เป็นคลองแยกขึ้นมาเล็กๆนะครับแต่ดูแล้วเหมือนน่าจะมีตัวขึ้นมานะครับ แต่วันนั้นที่ไปเนี่ย อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่มีปลา คือน้ำที่ฝนตกแล้วน้ำซัดลงมาเนี่ย ทำให้น้ำเนี่ยมันเปลี่ยน เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนอ่าเขาเรียกว่าอะไร แล้วทำให้ปลาเนี่ยอาจจะลงน้ำลึกไปนะครับ ผมก็เดินเลาะหาอยู่เนี่ยครับหย่อนตามช่องไปเรื่อยๆ ว่าปลาช่อนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบ ซ่อนตัวอยู่แบบ ในพงหญ้า หรือ ใกล้ๆกับ สวะหรือกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยเขาจะชอบซุ่มอยู่อย่างนั้น ก็ต้องตียัดเข้าไปแล้วก็เคาะเคาะให้ เหยื่อเนี่ยเกิด action ขยับขยับเหมือนกับกบที่ ลงมาว่ายน้ำนะครับ เขาก็จะซุ่มซุ่มเข้ามาถ้ามีตัวเนี่ยเขาจะซุ่มเข้ามาแล้วเขาก็จะกัดเลยนะครับ หลังจากที่ตีเบ็ดอยู่สักพักใหญ่ๆนะครับบริเวณนั้น ก็ผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าวันนี้คงไม่ได้ตัวแน่นอนนะครับ ก็เลยตัดสินใจกัน ว่าจะกลับ เพราะอีกอย่างท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกลงมาอีกรอบนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินทางกลับกัน
ฝนตกซุมื้อเนาะแม่นบ่ซั่น
ท้ายนะครับ วันนี้ก็
ตกเป็นอาทิตย์เนาะ
มา จะว่าไงดี น้ำคือฝนตกมาทั้งสัปดาห์นะน้ำเยอะเกินไปนี่ไกด์เราก็บอกว่าปกติน้ำจะอยู่ตรงนู้นแล้วปลาช่อนจะอยู่แถวนี้ แต่คือน้ำเยอะเกิน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม้นี้เดี๋ยวผมกลับมาแก้แค้นแต่ทางเข้าวันนี้โอ้โหทุลักทุเลมาก ลุยป่าเข้ามาแบบโอ้โห สุดยอดจริงๆครับไกด์บอกเดี๋ยวผมทำทางไว้แล้วเดี๋ยวมาอีกนะครั้งหน้าคือผมก็คงลุยน้ำมา <laughs> แต่ไม่เป็นไร
น้ำมาง่ายกว่า
วันนี้กินแห้วไปครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าผมมาแก้แค้นแน่นอนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามพวกเราในคลิปหน้าว่าจะทำอะไรกันต่อไป